สวัสดีค่ะ พบกับช่องฟังเพลินสตอรี่ วันนี้เสนอเรื่อง สายใยรัก ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่องด้วยนะคะ พร้อมแล้วไปรับฟังกันเลยค่ะ ฉันชื่อเอื้อมดาวค่ะ อายุ 18 ปี อาศัยอยู่ในชุมชนสลัมแห่งหนึ่ง ฉันอยู่กับแม่สองคนมาตั้งแต่ฉันเกิด ฉันไม่มีพ่อหรอกค่ะ และฉันก็ไม่เคยเห็นหน้าพ่อ หรือรับรู้เรื่องราวของพ่อเลยค่ะ จนไม่นาน แม่ของฉันก็มีสามีใหม่ และสามีก็เข้ามาอยู่ในบ้าน แม่ทั้งหลงและรักสามีคนนี้มากเลยค่ะ ไม่ว่าเขาจะทำอะไร พูดอะไร ก็ถูกไปหมด แม่จะเชื่อเขามากกว่าฉันที่เป็นลูกซะอีก สามีใหม่ของแม่อายุน้อยกว่าแม่ค่ะ ก็ฉันเอาใส่กล่องเก็บไว้ในลิ้นชักกับมือ ถ้าไม่มีใครเอาไป แล้วมันจะหายไปไหน ก็ฉันบอกแล้วไงว่าไม่ได้เอาไป แต่เมื่อวานน้าอยู่บ้าน แล้วก็ทำลับๆล่อๆที่หน้าห้องฉัน มันเป็นเงินเก็บของฉัน ฉันอุตส่าห์ไปหารับจ้างที่ร้านเจ๊เกียว ถ้าน้าเอาไปคืนให้ฉันเถอะ จะบ้าเหรอวะ ก็ข้าบอกแล้วไงว่าไม่ได้เอาไป บางทีอาจเป็นเพื่อนของเองก็ได้ ที่มันมาหาเองบ่อยๆน่ะ ไอ้บาสน่ะ บาสเป็นเพื่อนฉัน ไม่มีทางที่บาสจะเป็นคนเอาไป อะไรของเองวะนางเอื้อมดาว น้าเขาก็บอกแล้วไงว่าเขาไม่ได้เอาไป เองไปหลงลืมไว้ที่ไหนหรือเปล่าวะ ไม่หรอกจ้ะแม่ ฉันเป็นคนเก็บไว้กับมือ ฉันจะลืมได้ยังไง เงินตั้ง5,000 บาท กว่าฉันจะทำงานได้ ฉันไม่เคยได้เอาไปเลยนะจ๊ะแม่พิกุล ฉันทั้งรักทั้งเอ็นดูมันเหมือนลูกแท้ๆ ฉันจะเอาเงินมันไปได้ยังไง ฉันเชื่อเธอจ้ะสมศักดิ์ แกไว้ใจเพื่อนของแกได้เหรอ ฮะนางเอื้อมดาว ไอ้บาสน่ะ ฉันเห็นมันก็วนเวียนอยู่กับแกตลอด บาสเป็นเพื่อนที่ดีที่สุดของหนู ทำไมแม่กับน้าศักดิ์ต้องใส่ร้ายเพื่อนหนูด้วย งั้นหนูขอค้นที่ตัวน้าศักดิ์และก็ห้องนอนน้าศักดิ์ นี่นางเอื้อมดาว มันจะมากไปแล้วนะเว้ย น้าศักดิ์เขาดีกับเองขนาดไหน แกยังไม่ไว้ใจ ยังมาหาว่าเขาขโมยเงินแกอีกเหรอ ไม่เป็นไรหรอกจ้าแม่พิกุล ถ้าเอื้อมดาวมันอยากค้นห้อง ก็ให้มันค้นเถอะจ้า ฉันบริสุทธิ์ใจอยู่แล้ว เพื่อความสบายใจกันทั้งสองฝ่าย ฉันยอมจ้า อย่าไปขัดลูกมันเลยนะ นะแม่พิกุลนะ ฉันค้นหาเงิน5,000 บาทของฉันในห้องของน้าสมศักดิ์ ค้นหาทุกซอกทุกมุม แต่ก็ไม่เจอค่ะ ไม่รู้ว่าน้าสมศักดิ์จะไปซ่อนไว้ที่ไหน เป็นไง เจอไหมนางเอื้อมดาว แกนะแก โทษได้กับคนในบ้านของตัวเองเนี่ย อย่าถือสานางเอื้อมดาวมันเลยนะสมศักดิ์ มันคงเสียดายเงินมันน่ะ ไม่หรอกจ้ะแม่พิกุล ฉันไม่ถือโทษโกรธเอื้อมดาวมันหรอก ถ้ามันจะพิสูจน์ว่าฉันบริสุทธิ์จริง ฉันก็ยอมจ้ะ โถ พ่อสมศักดิ์ของฉัน ฉันซาบซึ้งในน้ำใจของเธอจริงๆเลยจ้ะ ไม่เป็นไรจ้ะแม่พิกุล ไงนางเอื้อมดาว แกก็เห็นแล้วไม่ใช่เหรอ ว่าน้าศักดิ์เขาไม่ได้เอาไป แกควรจะขอโทษเขาด้วยซ้ำที่ไปกล่าวหาเขาแบบนั้น เอ้านางเอื้อมดาว นี่แกจะไปไหน ไอ้ลูกคนนี้ คิดจะไปก็ไปซะงั้น เงินฉัน5,000 บาท มันคงจะมีค่าน้อยสำหรับคนอื่น แต่สำหรับฉันมันมีค่ามากๆ กว่าฉันจะหามันมาได้ ด้วยน้ำพักน้ำแรง ฉันต้องไปรับจ้างเข็นผักที่ร้านขายผัก ของร้านเจ๊เกียว แกจะเอายังไงต่อเหรอ เอื้อมดาว แล้วทีนี้แกจะเอาเงินที่ไหนไปสมัครเรียนต่อ น้าสมศักดิ์ไม่น่าทำกับแกแบบนี้เลย ฉันเห็นน้าศักดิ์เดินออกมาจากห้องของฉัน แต่แม่ไม่เชื่อ แล้วน้าสมศักดิ์เขาเก็บเงินแกไว้ที่ไหน แกถึงหาไม่เจอ ฉันก็ไม่รู้เหมือนกันนะบาส เราว่านะ น้าสมศักดิ์ต้องเอาเงินของแกแอบไปไว้ที่ไหนสักแห่ง บาสเป็นเพื่อนสนิทของฉันค่ะ ไม่ว่าจะสุขหรือทุกข์ บาสจะคอยอยู่เคียงข้างฉันตลอด ฉันไม่มีเพื่อนสนิทที่ไหนนอกจากบาส แหม พี่สมศักดิ์ ไปรวยอะไรมา วันนี้ถึงมีเงินมาแก้มือ ก็ไม่ได้รวยอะไรหรอกจ้า น้องสวย พอดีก็พอมีนิดๆหน่อยๆแหละจ้า เฮ้ย เป็นไรวะวันนี้ เงินได้มาเร็วก็ไปเร็วเว้ย ดวงไม่ดีเลยเว้ย หมดตัวอีกจนได้ ฉันกับบาสมาแอบซุ่มตามดูน้าสมศักดิ์ที่บ่อนไฮโล ฉันจึงรู้ว่า น้าสมศักดิ์ขโมยเงินฉันมาจริงๆ แล้วก็เอามาเล่นการพนันจนหมดตัว แล้วแกจะบอกแม่แกไหมเอื้อมดาว เรื่องน้าสมศักดิ์ ถึงบอกไปแม่ก็ไม่เชื่อฉันหรอก แม่ไม่เคยเชื่อฉันเลย ไม่ว่าน้าศักดิ์จะพูดอะไร แม่ก็เชื่อเขาไปหมด เอื้อมดาว ฉันเชื่อนะ สักวันแม่แกก็ต้องเข้าใจแก คนเร็วๆอย่างน้าสมศักดิ์โชคไม่เข้าข้างแกตลอดไปหรอก มาแล้วเหรอเอื้อมดาว หายไปทั้งวันเลยนะแก มาถึงก็เดินจ้ำๆเข้าห้องไปเลย ดูมันสิ จะมาช่วยกันทำงานบ้านบ้างก็ไม่มี หลังจากแม่ของฉันออกไปข้างนอก ก็เกิดเหตุขึ้นกับฉัน ระหว่างที่ฉันนอนอยู่ในห้อง พ่อเลี้ยงของฉัน น้าสมศักดิ์ ก็เข้ามาลวนลามฉันถึงในห้อง เอื้อมดาว นี่น้าเข้ามาทำไม อย่าดังไปหน้า ออกไปนะ น้าก็แค่เข้ามาปลอบใจเองนะ สงสารเอง เรื่องเงินหาย ฮึอย่าคิดนะว่าฉันไม่รู้ว่าน้าเป็นคนเอาเงินฉันไป แล้วก็เอาไปเล่นไฮโลในบ่อน คราวหน้าฉันไม่เอาน้าไว้แน่ โถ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 เอื้อมดาว ให้มันเก่งตลอดนะ เองนะ นี่อย่าเข้ามานะ ปล่อยฉันนะ ปล่อย ช่วยฉันด้วย ช่วยด้วย นี่แน่ น้าศักดิ์พยายามที่จะเข้ามากอดจูบฉัน จนฉันเกือบเสียท่า ฉันเอื้อมมือไปคว้าแจกัน แล้วตีไปที่หัวของน้าศักดิ์ทันที โอ๊ย แก นางเอื้อมดาว แกกล้าตีฉันเหรอ โอ๊ย หัวฉัน แก นางเอื้อมดาว ฉันรีบวิ่งหนีออกมาจากบ้านทันที และได้เจอกับแม่ แม่ที่กำลังกลับมาจากตลาดพอดี ฉันรีบวิ่งมาหาแม่ เพื่อขอความช่วยเหลือ นี่อะไรกันเนี่ย แม่ช่วยฉันด้วยจ้าน้าศักดิ์จะข่มขืนฉัน ฮะ ว่าอะไรนะ แม่พิกุล นี่มันอะไรกันน่ะ สมศักดิ์แล้วนั่นหัวเธอ เอื้อมดาวน้าบอกแล้วว่าน้าทำไม่ได้ น้าทรยศกับแม่ของเธอไม่ได้ เอื้อมดาวเขาโกรธที่ฉันไม่ให้เงินเขา เขาบอกจะขอเงิน5,000จากฉัน แต่ฉันไม่มีให้เขา เอื้อมดาวก็เลยเสนอตัวให้ฉัน บอกจะยอมเป็นเมียฉัน พอฉันไม่ยอม เอื้อมดาวก็ไม่พอใจ เลยเอาแจกันมาตีหัวฉัน จนหัวฉันแตกอย่างที่เห็นนี่แหละจ้ะนางเอื้อมดาวทำไมแกเป็นคนแบบนี้ แกไปทำร้ายน้าศักดิ์เขาทำไม ฮะ แม่เข้ามาตบหน้าฉันทันที ที่น้าศักดิ์พูดจบ โอ๊ย แม่ แม่ตบฉันเหรอ แม่ตบฉันเพราะแม่เชื่อคนอื่น แต่แม่กลับไม่เชื่อลูก นี่แม่เคยรักฉันบ้างไหม แม่เคยเห็นฉันเป็นลูกบ้างไหม แกไม่ต้องมาอวดดี แกเป็นคนแบบนี้ได้ยังไง นี่แกคิดจะมีผัวคนเดียวกับแม่หรือไง แม่ ฉันไม่เคยคิดชั่วแบบนั้นเลยนะ ทำไม แม่ไม่เคยเชื่อฉันบ้างเลย ฉันเสียใจมากตอนนั้น เสียใจจากคำพูดของผู้เป็นแม่ คนที่ฉันรักมาก กลับเห็นว่าฉันเป็นคนไม่ดี เห็นว่าฉันเป็นคนผิด แม่เข้าใจฉันผิด โดยไม่ฟังฉันพูด ฉันอธิบายอะไรไป มันไม่มีประโยชน์เลย คำพูดของแม่บรรจุแน่นในอก ฉันวิ่งหนีออกจากบ้านทันที ด้วยหัวใจที่อ่อนล้า หมดสิ้นทุกอย่าง การถูกตัดสินให้เป็นคนผิด เป็นคนเลว จากคนที่เรารัก มันเจ็บปวดอย่างแสนสาหัส ฉันวิ่งแล้วร้องไห้มาจนถึงหน้าปากซอย แล้วเจอกับผู้หญิงคนหนึ่งที่ฉันเคยช่วยเขาไว้ จากการวิ่งราวกระเป๋าในครั้งนั้น เอ้าหนู คุณ เอ้าหนู หนู หนู เป็นไงบ้าง นายนบ นายนบ มาช่วยทางนี้หน่อย มีคนเป็นลม นี่มันเด็กผู้หญิงคนนั้นนี่ครับ คุณผู้หญิง ใช่แล้ว นายนบ หนูคนนี้ ที่ช่วยฉันไล่จับคนร้าย ตอนที่วิ่งราวกระเป๋าเมื่อเดือนก่อน แล้วทำไมถึงมาเป็นลมแบบนี้ครับ นั่นน่ะสิ เดี๋ยวนายนบอุ้มหนูคนนี้ขึ้นไปที่รถก่อนดีกว่า ครับ คุณผู้หญิง ฉันวิ่งมาเจอกับคุณหญิงทิพวรรณแล้วก็เป็นลมค่ะ คุณหญิงทิพวรรณยังจำฉันได้ เมื่อเดือนก่อน คุณหญิงทิพวรรณถูกโจรวิ่งราวกระเป๋า ฉันเป็นคนช่วยคุณหญิงไว้ แล้วฉันก็รีบวิ่งกลับบ้านก่อน ไม่ทันที่คุณหญิงจะถามชื่อฉัน วันนี้คุณหญิงทิพวรรณเธอตั้งใจจะมาตามหาฉัน ตอบแทนฉัน ที่ฉันเคยช่วยท่านไว้ค่ะ และก็มาเจอฉันโดยบังเอิญอีกครั้ง ในวันนี้ ตอนที่ฉันเป็นลม ฉันได้รับการช่วยเหลือจากคุณหญิงทิพวรรณและลุงมานพ คนขับรถของคุณหญิง คุณหญิงทิพวรรณพาฉันมาที่บ้านของเขาค่ะ ฉันเล่าเรื่องราวชีวิตของฉันให้คุณหญิงฟังทุกอย่าง คุณหญิงทิพวรรณสงสารฉัน และขออุปการะเลี้ยงดูฉันให้เป็นบุตรบุญธรรม พร้อมกับส่งเสียให้ฉันได้เรียนหนังสือ ฉันเลยได้เข้าเรียนมหาวิทยาลัย อย่างที่ฉันเคยหวังไว้ มาอยู่กับท่านฉันก็เป็นห่วงแม่ค่ะ ฉันติดต่อกับบาสเพื่อได้รู้เรื่องราวของแม่ หลายเดือนผ่านไป บาสส่งข่าวเรื่องแม่ ให้ฉันทราบว่าน้าศักดิ์ทำร้ายร่างกายแม่บ่อยๆ สาเหตุจากการติดการพนัน เมื่อไม่มีเงินให้ น้าศักดิ์ก็ทุบตีทำร้ายร่างกายแม่ จนมีอยู่วันหนึ่ง น้าศักดิ์เมามากและทะเลาะกับแม่ จนเผลอจะทำร้ายแม่ แต่แม่ป้องกันตัว เลยคว้ามีดสวนแทงเข้าไปที่ร่างของน้าศักดิ์พอดี น้าศักดิ์เลยเสียชีวิตทันที ต่อมาแม่เลยถูกดำเนินคดีและติดคุก แต่คุณหญิงทิพวรรณช่วยเหลือแม่ โดยจ้างทนายประกันตัวแม่มาสู้คดีค่ะ เพราะเป็นการป้องกันตัว โทษจากหนักเลยกลายเป็นเบา ไม่นานแม่ก็ออกจากคุกมา แล้วมาอยู่ด้วยกันกับฉัน แม่และฉันปรับความเข้าใจกัน แม่เข้าใจฉันทุกอย่าง และก็กลับมามีความสุขกันอีกครั้งค่ะ จบบริบูรณ์ค่ะ ฟังจบแล้ว อย่าลืม กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือน และเพื่อไม่พลาดในคลิปต่อไปด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ